แห่งมหามงคล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมนมัสการ
ติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุ
ไม่น้อยกว่า สอง ชั่วโมงที่บทสวดนพเคราะห์ช่วยนำความสบายใจมาสู่ผู้ร่วมพิธีที่วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชัน ในวันที่เชื่อว่าดาวเสาร์เคลื่อนจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม โดยตั้งเครื่องบูชาไว้ภายในราชวัตรฉัตรธงแปดทิศ ตามแบบแผนพิธีกรรม เชื่อกันว่าเป็นพิธีส่งและรับดาวที่ผ่อนร้ายกลายเป็นดี เชื่อมโยงกับหลักดาววิภาคตามตำราโหราจารย์จำแนกความหมายของดาวทั้งเก้าหรือนพเคราะห์ไว้เป็นคำสอนว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส กิเลสสมบัติทายศุกร์ โทษทุกข์ทายเสาร์ มัวเมาทายราหู อายุยืนอยู่ทายเกต ภัยอาเพศทายมฤตยู หรือสื่อความหมายว่าดาวเสาร์ ดาวราหู และมฤตยู อยู่ในกลุ่มดาวบาปเคราะห์ ให้ผลรุนแรงทั้งคุณและโทษ
ดาวเสาร์อันเดียวกันนะทำให้คนที่โดนดาวเสาร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทั้งล้มละลายและทั้งเป็นเศรษฐีตรงข้ามกันฉะนั้นทำไมจะต้องมาทำพิธีอันนี้เพื่อทำให้กลับร้ายเป็นดีถ้าร้ายเป็นดีก็ดีอย่างใจหายดาวเสาร์เป็นดาวที่แค่ว่านักเลงอ่ะฉันพอใจเธอฉันให้เธอทุกอย่างแต่ฉันไม่พอใจเธอฉันฆ่าเธอเลยไม่ใช่สวดเฉพาะเมืองไทยนะ อินเดียก็สวดจีนก็สวด ที่วัดจีนนะจะสวดตั้งแต่วันที่สี่ เป็นเวลาห้าวันห้าคืน เขาเรียกว่าสวดนพเคราะห์เหมือนเรา ห้าวันห้าคืนเลยนะครับ แต่ของเรานี่สวด อยู่ประมาณสองชั่วโมง นะครับเป็นการเขาเรียกว่าเอาใจเทวดาที่ดูแลดาวเสาร์องค์นี้
เขาเชื่อว่าทุกโทษให้ทายเสา เมื่อเสาย้ายคนที่ เสาเนี่ยย้ายเข้าไปเจ้าเรือนไหนเจ้าเรือนนั้นก็จะมีปัญหาแม้แต่ฝั่งตรงข้ามที่เป็นปัตตนิ เช่นมกรา เข้ามกราเมื่อก่อน ราศีกรกฎก็มีปัญหาเที่ยวต่อไปเที่ยวนี้เป็นราศีกุม ตรงข้ามกับกุมเราก็บวกไปหกช่องเลย เขาเรียกว่าบวกหกอ่ะก็จะเป็นราศีสิงห์พิธีกรรมเขาก็จะมีอย่างนี้สมัยก่อนทำที่ วัดเอ่อวัดไตรมิตร อ่าที่นิยมกันทำมากเมื่อก่อนก็มีวัดไตรมิตรตอนนี้ก็มาวัดไก่เตี้ย อ่า
เคราะห์ดลบันดาลให้ บรรเลงเพลงสาธุการต้อนรับเทพยดาเจ้าเสด็จประทับเทียบยังมณฑลพิธี
พิธีกรรมบูชานพเคราะห์นะคะ ในวันที่ดาวย้ายก็สัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของดวงดาวค่ะ เพราะมีความเชื่อนะคะว่าให้คุณให้โทษได้ตามตำราโหราศาสตร์ทำให้วันนี้หลายร้อยคนเลยค่ะ มารวมกันที่วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันเพื่อร่วมพิธีค่ะ ขนาดของดาวเสาร์ใหญ่เป็นลำดับที่สองของระบบสุริยะ มีรอบการโคจรนานถึงยี่สิบเก้าปี
แต่นี่เขาคำนวณให้เสร็จแล้วปีจะเรียกให้เรา
ทำให้ทุกสองปีครึ่ง
เราก็สะดวก
คนบนโลกเห็นพื้นหลังของดาวเสาร์ต่างกันไปตามจักรราศี
เลิกปีตา
ซึ่งปีนี้โคจรมาถึงระนาบกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำหรือราศีกุม
เอาว่าเป็นลูกศิษย์ พ่อค้า ไปอยู่ราศีกุม
ตามการศึกษาดาราศาสตร์และโหราศาสตร์
ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
ซึ่งในอดีตเป็นสิ่งเกี่ยวเนื่องกันเพราะการพยากรณ์อาศัยการโคจรของดวงดาว
อันนี้คือการคำนวณเขาเรียกคำนวณสำเร็จรูปของปีสองพันห้าร้อยก็ได้นะ
ต่อมาพัฒนาเป็นคัมภีร์หรือตำราในการทำนาย
เป็นเทปหนึ่งก็ได้แต่ว่าคนละเทปกัน อยู่อยู่นี่
จนมีความพยายามแก้ไขเหตุในทางร้ายให้กลับกลายเป็นดี
พอวันที่แปดแล้วมันย้ายไปอยู่
ผ่านความเชื่อและคติเกี่ยวกับเทวดานพเคราะห์ พบหลักฐานปรากฏชื่อในจารึกสุโขทัยหลักที่ สี่สิบห้า ความว่าเทพดานพเคราะห์ ทวาทศรา แม้ในสมัยอยุธยาไม่พบชัดเจน แต่สันนิษฐานว่ามีคติการบูชาส่งต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ที่พบประติมากรรมรูปเทวดานพเคราะห์ สันนิษฐานว่าเป็นคติที่สัมพันธ์กับศาสนาฮินดูมาก่อนจะผสมผสานกับพุทธศาสนา
เนี่ยจะโยมอธิษฐานให้ดีเลย
ดาวลัคนาต่างๆเนี่ยไม่ใช่อยู่ในเพิ่งเชื่อ
อธิษฐานด้วยกันนะ นะเทวดาจะได้ชูช่วยอวยชัย
มันเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาสุโขทัยแล้ว
เพราะเลขประจำตัวท่านคือเลขเก้าเก้าไปข้างหน้าเจอสตังค์เก้าไปข้างหลังก็เจอทองเก้าไปข้างหน้า
ดังนั้นพิธีต่างๆที่เราทำเนี่ย จากหนักให้เป็นเบา
เก้าไปข้างหลังเจอทั้งสตังค์ทั้งทองนะสำหรับเทพองค์นี้
จากเบาก็ให้เสื่อมคลาย บางคนพระเสาร์เข้ามาแล้ว
ให้ท่าน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้นำ
ก็เจริญรุ่งเรือง นะแต่บางคนเข้ามาแล้ว
ญาติโยมไปด้วยกันจ้ะแม่แม่จุ๋มไปด้วยแม่หลีไปด้วยตามท่านไปเลยจ้ะ
ก็เกิดทุกข์ มันไม่แน่ ไม่ใช่ว่าดาวเสาร์จะร้ายเสมอไป
ไปขอพรที่เบื้องหน้าพระพุทธรูปจ้ะ
ให้คุณก็มี
ฝั่งโน้นเลยจ้ะโยมทุกท่าน
แต่เดิมนี่นะแต่เดิมบทสวดนพเคราะห์เนี่ย มีมาจากวัดโพก่อน แล้วก็มีมาจากโหราจารย์ที่ทำหน้าที่เป็นเขาเรียกโหราธิบดีให้พระเจ้าแผ่นดิน เมื่อเราย้ายราศีดาวสำคัญเช่นดาวเสาร์ดาวราหูดาวมฤตยูเหล่านี้ดาวพฤหัส มีดาวสำคัญที่โหราจารย์จะต้องบอกพระเจ้าแผ่นดินเลยถ้าไม่บอกแล้วไม่สวดให้พระเจ้าแผ่นดิน อดีตถึงมีโทษถึงประหารชีวิตตัดหัว นะครับฉะนั้นเป็นดาวสำคัญ
ที่ผ่านมาพิธีสวดนพเคราะห์นิยมจัดในวัดสำคัญสำคัญที่มีพระเกจิอาจารย์เป็นศูนย์รวมจิตใจ เพิ่งลดน้อยลงไปเพราะพิธีใหญ่ต้องอาศัยกำลังทรัพย์ และการจัดเตรียมตามขั้นตอนพิธีกรรมที่มีรายละเอียด เช่นเครื่องบายสี เครื่องบวงสรวง เทียนสีตามกำลังวัน และดนตรีบรรเลงเพลงครู และบทเพลงอัญเชิญเทพ ที่แฝงไว้ด้วยกุศโลบายคลายทุกข์ร้อนทางใจ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน